อ่ะนี่คือคำคมเอเดนวันนี้นะฮะ ฮันอย่าจับเซอร์ไปนั่งเก้าอี้มันบาป อ่ะเข้าใจไหมมันบาปนะ <laughs> งั้นต้องเล่น undead ใช่ไหมไม่ต้องนั่งเก้าอี้หรือว่าผมเลือกเป็นอันนี้มันเลยหาห้องไม่ได้ โอ้โห พอเป็นอัศวินแล้วแบบหาห้องง่ายง่าย ใช้ undead ในโหมดนี้ไม่ได้ครับ ราชาของฝ่ายเราอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาไม่ไล่เหรอ หรืออะไรยังไง อ่ะ โอเค ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะช่างมัน โอเคครับรอบนี้มาเป็นบอดี้การ์ดนะฮะ มาปกป้องแดนเซอร์สาว ไปด้วย ก็ไปด้วย มาเร็ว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  มาเจอแก๊งนู้น ยังไงดีเพื่อน เราต้องถอดรหัสตรงนี้ไหม เออมาแล้ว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  อ๋ออ๋อฝ่ายเขาฝ่ายเรา ทำไมไม่ตีอ่ะอ๋อหาราชาอยู่ใช่ไหม ไปไหนละอยู่นี่อยู่นี่ มาแล้วครับฝ่ายนู้นมาแล้ว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย แมรี่แมรี่ ตีมา เพื่อนจะไปยืนที่ไม้ทำไมล่ะเฮ้ย จะรอหลบไม้อย่างเดียวเหรอ ว้าแล้วแต่แล้วแต่งั้นมาวิ่งกันวิ่งกัน ไอ้ผมต้อง ระบายสีก่อนใช่ไหม แป๊บหนึ่งเจ๊ขอดูหน้าชัดๆก่อน ขอขอวาดรูปแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเควาดเสร็จแล้ว อ่ะฮะมาตรงนี้นะมาตรงนี้ดูมาดูนี่มาดูเป็นไงรูปสวยไหม เหมือนเด๊ะเลยเห็นไหม วาดอย่างสวย <laughs> ไม่พอใจถึงก็ต้องตีกันเลยเหรอเดี๋ยวนะผมซื้อของอะไรได้บ้าง ซื้อปืนไว้ก่อนซื้อปืนไว้ โอ้ยยังไม่พอฮะสามพันฮิวตัวเองก่อน อ่ะแทนที่เราจะปกป้องเขาเขามาฮิวให้เรา <laughs> ฝ่ายนู้นยังไม่โดนตีเลยนะฮะ เดินอ้อมอยู่เดินอ้อมอยู่ เออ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 ตีมาตีมาตีมา เออขอบคุณครับ โอเคขอวาดรูปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไปไหนละเจ๊ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วาดให้เหมือนหน่อย <laughs> วาดแล้วอ่ะมาดู เป็นไงสวยไหม วาดอย่างเหมือน อ้อ อ่ะแสดงว่าน่าจะตีไม่โดนนะฮะ ไม่เป็นไรเพื่อนสู้ไปสู้ไป เดี๋ยวเราถ่วงเวลาไว้ให้ <laughs> อยู่ไหนแมรี่ ซื้อของหน่อยทำไมตังค์ผมไม่ขึ้นเลยเนี่ย ต้องจุกเหรอตังค์ถึงได้เอ้ยถึงได้ตังค์ ผมไปหาเพื่อนตรงนู้นก่อน โอเคโอเค โอเค โดนแล้วฮะหนึ่ง <laughs> ไปเลยเพื่อนไปเลย ดีมากวิ่งไปไกลๆเลยเดี๋ยวไปฮิวให้ เออซื้อปืนหน่อย ตังพอแล้ว จัดมา เอาแล้วเอมมา มายืนนิ่งตรงนี้นานแล้วเหรอ ยังไม่มีใครนั่งเก้าอี้เลยนะฮะ ฝ่ายเราก็ไล่อยู่นะครับ สู้ๆเขาเพื่อนแอนโทนิโอ โอเคยังหมดแล้วต้องฮิวใครอีกไหมไม่มีนี่เต็มหมดเลย อืม โอเค ไปเลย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 เดี๋ยวถอดรหัสเครื่องนี้เอง เดี๋ยวจะอยู่รับมือเอง โอเค มันต้องถอดรหัสกี่เครื่องเนี่ย เอ็มม่าคอยดูเพื่อนอยู่นะผมว่าผมไปป่วนตรงนู้นดีกว่า เออเออเออตึ๊ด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 มาแล้วตึ๊ดตึ๊ดมาแล้วตึ๊ดตึ๊ดมาแล้ว เดี๋ยวทำรอยเท้าก่อนทำรอยเท้าก่อน มานี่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  อยู่ไหน เอ๊ะ ดีครับดีครับ เออโดนโดนโดน มาสิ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  มาสิเอาไปไหนอะ เพื่อนเรายังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค นับถอยหลังประตูอีกสองนาทีนะฮะ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วครับ ทุกอย่างโอเคแล้วครับตอนนี้ สบายใจได้ อ๋อนี่ไงวิ่งไล่อยู่วิ่งไล่อยู่วิ่งไล่อยู่ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ช่วยแอนโทนิโอดีกว่า ช่วยไงได้บ้างอะ แอนโทนิโอไม่ใช่คนนี้ตีคนนู้น เก็บไม่ทุบไม้เลยเพื่อน กันกันกัน กันไว้กันไว้ เออ ตีตีเออโอ้กว่าจะได้กว่าจะได้กว่าจะได้มาแล้วแมรี่มาโอ้โห ผมเป็นแค่บอดี้การ์ดจะมาไล่ผมทำไมเนี่ย อ่าข้ามก่อนข้ามก่อน เพื่อนเร็ว ข้ามก่อนไม่ทัน เพื่อนเร็วประตูจะเปิดแล้ว อ้าวโอเคออกไปแล้วครับฝ่ายเรา เฮ้ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ ติดตามแม่หมอไป แม่หมอไปไหน อืม ยังไม่มีใครมา หัวใจอ๋อฝ่ายเรา <laughs> ตกใจตกใจ <laughs> พวกเดียวกันพวกเดียวกันตกใจว่าทำไมไม่มีเสียงหัวใจเต้น มาแล้ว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 ไปเร็วแม่หมอไปเร็ว โอ้ผีเสื้อ หันหลังให้ วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลย มองหลังให้มองหลังให้ วิ่งไปครับวิ่งไป เออโดนแล้ววาดรูปหน่อย วาดรูปก่อนวาดรูปก่อนวาดรูปก่อน มานี่แล้วเจ๊เจ๊อ๋อไม่อยู่ในวงเหรอ มันอยู่ได้นานไหมเนี่ยรูปภาพ ลากมานี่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 ลากมาลากมาเขาดูรูปภาพก่อนอ่าสวยไหมสวยไหม <laughs> มีอีกรูปหนึ่งมีอีกรูปหนึ่ง ยืนดูนานเหมือนกันนั่นแหละท่าทางจะชอบ ติดใจใช่ไหมมีอีกรูปหนึ่ง เอาเจ๊ เจ๊ถึงกับนิ่งเลยเออ โอ๊ยทำไมไม่วิ่งที่อื่นล่ะเพื่อน อุตส่าห์ดึงมาให้แล้วไปไกลๆเลยเราอยู่กับเขาเองไปไกลๆไปไกลๆ ไปไกลๆเรามีเอา ดูรูปภาพดูรูปภาพมานี่เจ๊เจ๊ข้างหลัง เพื่อนไปที่อื่นไป มาดูรูปภาพนี่มาดูรูปภาพนี่ <laughs> เหมือนเจ๊จะชอบ <laughs> เจ๊เริ่มกดแล้วใช่ไหม เจ๊เริ่มกดจริงแล้วใช่ไหมยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกยังมีของแถมอีกพี่มีนี้ นี่มีอันนี้อีก ของเล่นเยอะของเล่นเยอะ อ่าฮะฮะ เขากดจริงเขากดจริง ฝ่ายเรายังไม่นั่งเก้าอี้นะฮะฝ่ายนู้นนั่งเก้าอี้ไปแล้ว แม่หมอไปที่อื่น อ่ะ ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องเออก็ได้ก็ได้แล้วแต่เลย ซื้อได้อันเดียวเหรอปืน โถ่ย อะไรดีอันนี้ดีกว่าน้ำหอม อ้าวล้มไปแล้วครับหมอไปช่วยเพื่อนก่อนดีเฮ้ย หมอโอ้โห เออ เออ ดึงยังโอเค ไปฮิวเองนะไปฮิวเองนะเดี๋ยวขอดึงเพื่อนก่อน อ๋อ โอเค เออ อ่ะตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งตรงนี้อีกทีหนึ่งตีมาตีมาตี บ้าจริง ตีมานี่ตีมานี่ โอ้ เออ เรียบร้อย